หาแนวกิน
เออ
ให้ซื้อ
ให้ซื่อๆแบ่งกันเองเด้อแต่
กะละมังก็เอาให้
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกมันเป็นหยังคือเปียกมันถือฝนบ่ ข้าวเปียกถุงเท่าไรข้าวเปียก เสาสอง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ปอกับบ่าวน้อยคนไกลบ้านอีกคือเก่าเด้อกับทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศบ่ว่าสิทางภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวน้อยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าบรรยากาศดีอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากอ่าเข้าพรรษามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไปเฮ็ดคลิป reaction อ้ายอ่า คนหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นก็อยู่แถวอุบลหลายๆคนก็อาจสิรู้จักผัวน่ะสิเป็น เอฟ ซี เพิ่นหลายนะพี่น้องเนาะแต่บ่น้อยนี่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงของแท้เลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่น้อยสิบอกต้นเหตุปลายมาว่าบ่เลยรู้จักจากไสนะพี่เนาะก็คือบ่น้อยติดตามอ่าอ้ายจอนนี่เนาะอ้ายจอนนี่มือปราบนะพี่เนาะบ่น้อยก็ความฝันอยากไปหาเพิ่นอยู่ได้พี่น้องไปเล่นไปเที่ยวที่อ่าบ้านเพิ่นอยากไปกราบหลวงปู่พญานาคเพิ่นเนาะพี่เนาะอ้ายจอนนี่เพิ่นเพิ่นก็ อ่าแถวอุบลลผู้แหละเนาะพี่น้องเนาะอ้ายจอนนี่เพิ่นอยู่พอบ่น้อยก็เบิ่งคลิปเพิ่นซุมื้อซุมื้อพี่น้องเด้งขึ้นมาในบ่ว่าสิเป็นนั่นทางเฟซหรือว่าทางอ่า YouTube เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ้ายคนนี้พี่น้องก็คือหลายๆคนก็อาจสิจำได้คลิปของอ้ายจอนนี่เนาะที่อ้ายเพิ่น
โดยโดยมันหมดแล้วมีสามวันสุดท้าย ยังดีเลยจะโชคดีเหลือมาอยู่
อ่าได้เอาอิหยังก่อพี่น้องดอกบัวที่ว่ากินกับแกงหน่อไม้นะพี่น้องไปลงหนองเอาเอาจะไปปลูกให้อ้ายจอนนี่เนาะเขาไปหาเทื่อแรกเนาะใส่รถเหลืองนะพี่น้องเนาะ อ่าซื้ออ้ายเพิ่นจะว่าจังไดพี่น้องบ่น้อยก็ลืมนะตั้งนานเพิ่นบ่ได้เข้าไปหาอ้ายจอนนี่เพิ่นเนี่ยก็เป็นคนแบบออกไปทางตลกหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดคลิปนี่คลิปแบบว่าออกไปทางตลกเนาะแต่ของมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดคลิปอ่าไปเที่ยวลาวเนาะพี่น้องทริปไปลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปทางอ่าช่องเม็กหรือว่าไปทางปากเซเนาะพี่น้องเนาะ ไปแขวงสาละวันนะพี่น้องเนาะไปตลาดเมืองเรางามนะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเพราะว่าแถวตลาดก็มีของกินหลายแห่งพี่น้องเพิ่นไปอ่า วิถีชีวิตซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเที่ยวเนาะแบบว่าซื้อของมาแล้วเนี่ยก็ เพิ่นบ่ได้เอากลับบ้านนะพี่น้องเอากลับบ้านก็ส่วนเล็กส่วนน้อยเนาะเพิ่นเอาไปก็ปะไปแจก อ่าคนฝั่งลาวเหมือนกันแหละพี่น้องเอ้ยตามทางตามหยังเนาะผู้ใด อ่าแบบว่าออกไปไปทุกๆแหน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้องแบบบ่มีอ่าอยู่มีกินแบบว่าข้างทางนะเพิ่นแจกไปเบิดนะพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นก็ถือว่า จิตใจดีอีหลีพี่น้องเวลาไปซื้อของนำแม่ค้าก็โอ้โห ตลกตลกพี่น้องแม่ค้าก็ตลกตลกนำนะเพียงเนาะนั่นแหละก็ดีเนาะบางคนก็รู้จักเพิ่นหลายนะเพียงเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนดังอ้ายเพิ่นเนาะชื่อช่องเพิ่นก็ อ่าเลาะตลาดลีวิถีไทยลาวนะเพียงเนาะเดี๋ยววันไหนสิขึ้นให้เบิ่งหม้องนี้อ่าผู้ติดตาม สี่แสนกว่านะเพียงเนาะสุดยอดหน่อยเพิ่นเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งว่าสิม่วนส่ำใดพี่น้องหรือว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องไปกันเลย ตลาดเมืองเหล่างามเฮานั่นเองพี่น้อง
สาวงาม ขายแต่เช้า เอ้า หัวแหะๆจะซื้อหยัง
ควัน
อีหยังขายดีสุดห่านเฮาน้องขวัญ
ข้าวเปียก <laughs>
ข้าวเปียกมันเป็นหยังคือเปียกมันถือฝนบ่ ข้าวเปียกถุงเท่าไรข้าวเปียก
เศร้าสองพัน
เสาสอง แป้งนัวถุงเท่าไร
เลี้ยงนัวเศร้าพัน
เศร้าพัน ถุงซ้ำได้เศร้าพันนะมึงกันนะ
ดังไฟ
นี่บ่จากไทยแลนด์นี่บ่ ราชาเศร้าพันบ่นี่ ใส่จักใส่ตำบักหุ่งจักเทื่อ
หลายหลายหลาย
แต่ว่าอย่าคันใส่หลายก็เบิดเนาะ น้ำมาซื้อน้ำปลาซอยไหม
ไปเฮ็ดเป็นหน่อยๆหน่อย
ขวดเท่าไรน้ำปลา ขวดหน่อยเท่าไหร่
สิบห้าพัน
สิบห้า ขวดใหญ่
เป็นไงเศร้าหา
น้อยใหญ่
ใหญ่บ่มี <laughs> ไม่ได้
ใหญ่บ่มี
มาขวดน้อยมาซื้อซอย สิบห้าสิบห้าพันบ่ สองขวดสามสิบสามขวดสี่สิบห้าสี่ขวดเอาสี่ขวด ใช้ไปซื้อกินไปกินกับข้าวบ่มีเงิน บ่ไปอยู่น้ำบ่กินข้าวกับน้ำปลา
คนใจมันเหล่า
โสดบ่นี่มึงจะว่าหรอวะ
เติร์ด
โสด เราโสดอยู่นี่เด้ซื้อน้ำปลาไปนี่ อีส่วนเราไปอยู่น้ำไปกินข้าวกับน้ำปลา
สาวขายเครื่องเนาะ อยู่ตลาด
น้ำปลากาปลาหมึก สิบห้าพัน สิบห้าพัน
มาแม็กป้าเนาะ
ใช่
นี่ป้าให้อยู่นี่เลยนี่ ขายของขายซอยสาวนี่
เอาคนซอยปะ มันกรีดปะ มีคนมาซอยมันกรีดปะ เอาคนซอยปะเลือกเอาเอาผู้ใด
เอาเลย
จะเอาผู้ใดเลือกเอาสามคนนี่
นี่ไทยนี่
สามคนนี่ถ้ามันมีอยู่แค่นี่เบิดโลกนี่จะสิเลือกผู้ใด
เลือกยากไง สามเลยสามเลย
เอาสามเลย จ้าให้กำลังใจจ้า เอาเธอ เอาขนมให้น้องแล้วนั่นน่ะมาให้น้องแล้ว จ้าไอให้
ไอ้เลย
ยังเขาเอิ้นสังขยา ระหว่างไอ้กับสังขยานี่จะสิเลือกอีหยัง
เลือกสังไง
เอาไปไปไป
ใจ
เป็นของเจ้าละ
ใจ
เรางามนะสาวงามอัธยาศัยดีร้านน้องขวัญเด้อมีทุกอย่างแนวปรุงแนวนัว มีเบิดพริกผงพริกแห้ง มีวัตถุอย่าง มีหอดสาวโสด เอาแล้วเรายิ้มอีกล่ะ จะไปซื้อข้าวคั่วซอยซะบ่ ข้าวคั่วก็มี ไม่ยังสุก
สี่
ใส่ถุง
ขาย
ขายอยู่บ่
ขายขาย
โอ้โห
เอาจะได้ดิ
มีลูกชิ้นยังแน่
ตัวนี้เป็นลมควัน
เออล้นควันแมนอีหลี
เป็นเนอร์ ซื้อซื้อซื้อลูกซี ตัวนี้เป็นฮอตโบตัวนี้เป็นเอ็นไก่ตัวนี้ไก่จ้อ
หมูมีบ่เนื้อบ่มีบ่ มีแต่ไก่ เอาเอามาไก่กับไก่
เอาตัวนี้บ่
เอาอะไร
เอาตัวใหม่
เอาไม่เท่าไหร่
ไม่หาพัน
ไม่ห้าพันแต่ลูกชิ้นเท่าไหร่
ลูกสี่ก็ใหม่ แต่ถามใหม่ที่ซื้อทำไมค่ะแถมลูกสี่ก็ใหม่นี่หาพัน
อ๋อนะครับเราบอกว่าไม่แถมลูกชิ้นสิบพัน
สี่หาพัน
ห้าพันเก้าพัน
สามพันเนาะ
จ้า
เอาปนกันบ่ คือเอาแบบเดียว
แต่จะขายแบบไหน
ผมจะขายทุกอย่างเลยจอย
มาปนกับปนใส่กับไป เห็ดสองถุงไป
สองถุงบ่
อัน
เออ
อันนี้ถุงได้นี่เศร้า
สามพัน
เอาสองถุง
สองถุงเนาะ ไม่เจียวเลยบ่
ใส่เจียวเลยบ่ เผ็ดบ่
ตำเจล ตำเจลเลย
เฮ้อ ตำแจ่ว
เด็กหน่อยกินได้บ่เจียวเจ้า
ได้
ใส่เข้าไปใส่เลย
ผู้หน่อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากินได้เบิด
ผู้เฒ่าก็กินได้
เฒ่าๆใส่มือกล่องให้ที่แสบเลย
สั่งว่าเถอะเนาะก็คือเฒ่าเถอะเนาะบ่เฒ่าทำไมเฒ่าเฒ่าวะนะ โอ้เป็นตะข่อยเฒ่าครับแก แม่ค้าได้ลูกเจ้าคน
ผู้เดียว
ลูกผู้หนึ่ง
แม่
ดิ พอดีเลย คนไทยมาลูกมันน่ะ
เอา ให้กำลังใจ
ของกินพอค่ะ
แม่แม่แม่ค้าซื้อยังไหมค่ะ
จิ้วข้าว
หิวค่ำ
จิ้วตัวจอ
จิ๋วค่ำ
จิ้วตัวจอ
จิ๋ว
โดย
มันมันหิวค่ำ
จิ้วจิ้วหิวคันคันหิวข้ามหันไปขายอย่างนี้
เนาะ
ได้กินอยู่บ่เงาะ
บอ
อ้าวเป็นของเจ้านกงามๆ
นก
ป้า จ้าให้เจ้าเด้อ วิถีพี่น้องเล่างามเด้อครับสารวันช่วงนี้ก็เฮ็ดให้เอาหญ้า หญ้ามั่นครับเอาหญ้ามั่นหญ้าสวน
นี่ขอไอ้ไงยุ่น
ดินดีเลยทั้งบ้านเพิ่น
บ่หันบอกคัน
เอาให้เหรอยก
เอ้าคันว่าให้
หาแนวกิน
แบ่งกัน เออ
ให้ซื้อๆกะละมังก็เอาให้
ให้ซื่อๆจะแบ่งกันเองเด้อ
เบิ้ล
กำลังให้เลย
ให้เลย
ไงนี่
บาดเอาถังถังไงมาเนี่ยบัด
จะแบ่งกันเด้ออยู่ในรถ
ถังไงมาเบิดแล้ววะ อันนี้เขาไปหับจ้างบ่
โดย
โอ้ไปหับจ้างเสียหญ้า
ไปครับจ้างเป็นวัน
ปันกันเด้อ ทำให้ยังปันมันอีก อีก เอาอีก
จะแบ่งกันเองนะ
ปัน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 แนวกินแนวกิน ให้กำลังใจ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เขาจ้างยังไง เขาจ้างยังไงเป็นวันบ่
โดยเป็นวัน
เป็นวันเป็นวัน
วันเท่าไหร่
วันนาแสนหา
แสนห้า โอ้ เสียวไปบาทเฮามันหางานยากกันเด้อ
แบ่งกัน
สารพัดพลาสติกเพิ่นฝากมา
จะแบ่งกันเอง ไปนี่ยังเอาเอา
โอ้ยให้ก็บ่พอกันซ้ำเนาะ
มันเบิดรถล่ะ
ไปแล้ว
อยากให้ได้พ่ออยู่
ให้ผู้หนึงยังผู้หนึงอีก
ผู้หนึ่งเอาหน่วยมันผู้หนึ่งเอาฝามัน
ขอบใจหลายๆ
โดยโดยมันหมดแล้วมีสามวันสุดท้าย ยังดีเลยจะโชคดีเหลือมาอยู่ เออจะเอารถจะว่าอายถ้าอายเอาฝามัน แต่เพิ่นอายให้ฝามันเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ห่อข้าวไว้กิน ห่อกับห่อข้าวไว้กินเนาะ
สาวมัน
ผู้สาว เอาไปละ เอาของมาแจก เอาแนวกินมาตอด บ่รับคนงานบ่ คนบ่รับคนงานบ่
บ่บ่
ป๊าอ้ายตบมือให้อ้ายเพิ่นสุดยอดนะเนาะป๊าโธ่ เพิ่นไปเลาะตลาดพี่น้องเห็นแล้วบ่น้อยก็คิดฮอดบ้านเนาะ ของกินของอยู่หลายแฮงอีหลีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเห็ดดินเห็ดหน้างัวเห็ดหยังก็มีพี่น้องหมากถั่วหมากแตง หน่อไม้ต้มแฮงหลายเนาะพี่น้องเนาะหอยบ่ว่าสิเป็นหอยปังหอยหยังพี่น้อง ป๊า แต่พวกอ่าแต่อ้ายเพิ่นก็เว้าม่วนพี่น้องม่วนแฮงแล้วก็มักออกไปทางตลกตลกเนาะเวลาไปอ่าซื้อของนำแม่ค้าฝั่งลาวเนาะบ่ว่าสิเป็นแม่ค้าอ่าคนน้อยๆมาขายซอยแม่ก็นี่บางทีก็มาขายเองเนาะพี่น้องเนาะมานั่งขายคือบางกี้แหละพี่น้องก็คือเพิ่นมานั่งขายเห็ดเนาะเล็กน้อยๆเนาะอ่าวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สู้เนาะอยู่ฝั่งลาวเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ป๊าโธ่พี่น้องเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้อง อีกอย่างอ้ายเพิ่นก็เป็นคนตลกดีพี่น้องเอ้ยแม่ค้าก็หยอกอ่าคนถ่ายคลิปก็หยอกหัวม่วนไปเว้านำกันนะพี่น้องเนาะชายแดนก็ชายแดนทางอันอ่าสาละวันซะพี่น้องเอ้ย แขวงสาละวันนะพี่น้องเนาะตลาดเมืองลาวงามป๊าโธ่สุดยอดนะพี่น้องเนาะของกินของหยังหลายแฮงพี่น้องบ่อยากสิพากเนาะ อ่าไผอยากไปเที่ยวไปเที่ยวได้เด้อพี่น้องน่าสิออกทางอันอุบลหรือว่าทางช่องเม็กพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านอ้ายเพิ่นก็ทางอุบลเนาะเห็นไปหาอ้ายจอนนี่ก็ อ่าเพิ่นก็อยู่ทางอุบลเนาะแต่ก่อนอ่าแต่ช่องใหม่ๆคนผู้ติดตามยังบ่ถึงหลักพันพี่น้องไปหาอ้ายจอนนี่เพิ่นเนาะตอนนี้ก็เป็นหลักอ่า สี่แสน สามหมื่นกว่าคนแล้วนะพี่น้องเนาะป๊าดสุดยอดอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปอ่าเมืองลาวซุมื้อซุมื้อพี่น้องไปเลาะตลาดหรือว่าอ่าแบบว่าเพิ่นซื้อของมาแล้วเพิ่นก็ไปแจกต่อนะพี่น้องเนาะเพิ่นจิตใจดี ลึกซึ้งดีนะพี่น้องเนาะป้าเห็นแล้วบ่น้อยก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็จบไปนะพี่น้องเนาะหัวม่วนนำกันเนาะอ้ายเพิ่นก็เว้าม่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็สิขอตัวลาเด้อขอกล่าวว่าสวัสดีและสบาย